เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
คุณผู้ชมที่เคารพครับ แดงใหญ่คูเวตกลมๆใหญ่ๆสีแดงนะผู้ชมกราบเรียนท่านว่าต้นอายุสองปีนะครับที่กระผมได้บอกท่านไปเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้นะครับหมดแล้วนะครับผมนะท่านได้อุดหนุนเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันเป็นที่เรียบร้อยครบถ้วนสมบูรณ์ทุกต้นแล้วหมดแล้วนะฮะไซส์นี้ขนาดนี้สวยๆแบบนี้นะครับออกลูกไปแล้วหนึ่งรอบนี่ให้เห็นอย่างนี้นะครับหวานกรอบอร่อยกราบเรียนท่านว่าของหมดไปแล้วครับผมนะหมดไปแล้วนะครับหมดสิ้นเรียบร้อยกราบเรียนท่านอย่างนั้นไปกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเอ้าอยากจะมีอย่างอื่นเดี๋ยวผมจะมีพิเศษให้ท่านมีอยู่สองต้นคอยติดตามเอาละวกมาที่อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดท่านผู้ชมครับสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีคนก็ จดจดจ้องจ้องแล้วก็สนใจเป็นอย่างมาก เอ พี Red One นะผู้ชมเป็นสายพันธุ์ที่เรียกกันว่าให้ความสนใจทั้งในเรื่องของขนาดลูกเขาใหญ่นะนะเป็นลูกกลมฮะ ลูกเขากลมใหญ่นะครับ ลูกกลมใหญ่แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ให้ลูกดกนะครับ ลูกดกนะที่สำคัญคือเวลาที่ท่านผสมติดไปแล้วเนี่ยได้สักประมาณปลายนิ้วก้อยเนี่ยต้องเด็ดแต่ง ไม่งั้นเดี๋ยวจะดกเกินไปลูกเขาจะไม่โยไม่โตนะไม่ได้ไซส์ไม่ได้ขนาดฉะนั้นเราจะจะต้องมีการเด็ดแต่งลูกเขา ผสมติดง่ายผสมติดดีขั้วเหนียวนะครับสายพันธุ์นี้ผสมติดได้ผสมติดดีขั้วเหนียวนะครับฝนตกลงมาแล้วในระหว่างที่ ผลแก่จัดเนี่ยไม่แตกฮะ ไม่แตก นะครับ เนื้อเขาเนี่ยหนาหวานกรอบชื่นใจสดชื่นเลยกรอบเพลินคนได้ทานไปบอกโอ้มันเพลินจริงๆ <laughs> นะครับนี่คือนี่คือเอกลักษณ์ของสายพันธุ์นี้เขาท่านผู้ชมครับลูกเขาเนี่ยถือว่าสวยมากมองเห็นแต่ไกลโอ้โหสีแดงสดเลยท่านผู้ชมนะฮะแล้วยิ่งได้ทานได้ได้สัมผัสกันแล้วก็ยิ่งอร่อยมากนะครับ ทานได้ตั้งแต่ผลสดเลยนะฮะแก่จัดผลสดนะครับจนไปถึงน่ะลูกสุกเขาเนี่ย พอถึงลูกสุกแล้วเนื้อยิ่งเนียนเนื้อยิ่งเนียนยิ่งสวยนั่นคือ เอ พี Red One นะผู้ชมอยากจะได้ไป ประดับที่สวนของท่านโอ้โหนี่สวยงามแน่นอนแล้วก็ความอร่อยของเขาได้ยกให้เลยนะฮะทานอร่อยอร่อยตอนนี้เนี่ยราคาผลที่เราขายเนี่ยยังยังยังบอกว่าเป็นขยายสายพันธุ์ต่อไปก็จะเป็นการจำหน่ายขายให้กับผู้บริโภคคนกินเนี่ยนะครับราคาประมาณ สี่ห้าร้อย บาทต่อกิโลกรัมนี่กินได้กินได้นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ให้ลูกดก นะครับในช่วงของประมาณ ปีที่สี่ที่ห้านี่โอ้โหลูกยิ่งดกนะดกและใหญ่ด้วยบำรุงให้ดีนะท่านผู้ชมครับไปชมกันว่าสวยขนาดไหนท่านผู้ชม สำหรับนี่รุ่นพิเศษนะท่านผู้ชมนะ รุ่นพิเศษนี้ มีแค่คู่เดียว นะครับคู่เดียวก็คือสองต้นนะท่านผู้ชมนะ แยกกันมาจากต้นแม่อายุหกปี นะตอนนี้หกปีแล้วต้นแม่เขานะแต่ต้นนี้เนี่ยแยกกันมาได้เป็นปีที่สองแล้วนะครับจากหนอนะนี่เป็นหนอ มีแค่สองต้นด้วยกันเดี๋ยวให้ท่านได้ชมว่าสะสวยแค่ไหนท่านผู้ชม อันนี้หน่อ เอ พี Red One นะท่านผู้ชมที่เคารพครับ หน่อ เอ พี Red One ก็คือแดงคูเวตนั่นแหละท่านผู้ชมครับสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีสีแดงลูกใหญ่ๆสวยๆ นี่นะครับต้นหน่อฮะแยกมาจากต้นแม่เขา อายุของการแยกมาเนี่ยสองปีสองปีกว่าแล้วเนี่ยนะครับนะไอ้นี่ก็คือประมาณว่า ท่านที่มีพื้นที่จำกัด <laughs> มีพื้นที่บริเวณบ้านจำกัดอยากจะปลูกไว้เอาไว้ทานเอาไว้ชิมนะครับเอาไว้ทานเอาไว้ชิมก็ได้เลยนะ ยกจากเข่งไปเลยไม่ต้องออกจากเข่งละปลูกในเข่งเนี่ยท่านผู้ชม นะครับ ปลูกในเข่งนี้เลยนะยกไปเลย ใส่ท้ายรถกระบะท่านไปซะเรียบร้อยเลยนะครับ เนี่ย นะฮะเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยออกลูกแน่ แบบนี้ออกลูกแน่นอนนะครับอายุได้แล้วอายุได้แล้วต้นสวยต้นใหญ่เลยท่านผู้ชม โคนใหญ่ต้นสวยต้นอวบเลยนะเห็นไหมนี่ อันนี้ให้ให้เป็นหมายเลขหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ให้เป็นหมายเลขหนึ่งนะครับ อ่าให้ท่านเป็นเจ้าของไปหมายเลขหนึ่งนี่สวยไหม นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมฮะ นี่ เอ พี Red One นะครับโคนใหญ่ๆโคนอวบต้นใหญ่แล้วเนี่ยนะ อายุที่แยกมานี่สองปีกว่าแล้วนะออกลูกนะ นะครับเดี๋ยวรุ่นนี้ออกลูกแน่ปีนี้นะหกหกเนี่ยจะได้เห็นจะได้ชมกันนะนะครับ บำรุงกันได้เลยแล้วที่สำคัญคือท่านยกไปเลยนะท่านผู้ชมนะ ยกใส่ท้ายกระบะไปเลยฮะง่ายไม่ต้องขุดนะ เพราะว่าอยู่ในเข่งแล้ว นะครับใส่ปุ๋ยดีๆให้น้ำดีๆออกจันทร์ซะเลยล่ะนี่เห็นไหม ใส่ปุ๋ยให้น้ำดีๆบำรุงดีๆออกจันทร์กันเลย ว้าต้นสวยจริงๆแล้วมีหน่อด้วยนะ ขยันออกหน่อนะท่านผู้ชมเออสายพันธุ์นี้นี่นี่มีหน่อออกมาด้วยนะท่านผู้ชมนะ นะครับเนี่ยมีหน่อเขาด้วยนะหน่อใหม่เขาออกมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ ท่านเอาไปเลี้ยงแล้วก็ไปแยกเอาทีหลังเอานะนะครับแต่ว่านี่คือปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกให้ท่านไปเลยนะ ท่านสนใจก็รีบด่วนกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าสนใจรีบด่วนเลยเนี่ยยกไปเลยนะ ในราคานี้ยกไปเลยยกไปยกไป แต่ถ้าหากว่า จะให้กระผมไปส่งให้ นะครับเดี๋ยวขอค่าน้ำมัน ขอค่าน้ำมันเอาไปยกไปส่งให้ท่าน <laughs> เออเหนื่อยเหมือนกันนะยกเนี่ยใหญ่นะท่านผู้ชมนะต้องแบกละแอนเลยแหละท่านผู้ชมนะอ่าต้องหลายคนช่วยกันยกหน่อยนะ เอาละนะครับต้นสวยๆต้นสวยๆท่านผู้ชมที่เคารพครับ ให้ท่านจะเป็นเจ้าของกันไปอันนี้หมายเลขหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ต้นนี้หมายเลขสองท่านผู้ชมครับอันนี้หมายเลขสองนะ หมายเลขสองอยู่ในเข่งอันนี้แยกหน่อมานะท่านผู้ชมนะ เราแยกหน่อออกมาแล้วเป็นต้นหมายเลขสองโอ้โหสวยแท้ นะครับ นี่หมายเลขสองคือมีแค่สองต้นนะครับ มีแค่สองต้นมีแค่สองต้น ท่านที่จะสั่งกันไปเนี่ยได้แค่สองต้นนี้แหละเอาไปวางได้เลย เอาไปวางบริเวณบ้านท่านนั่นแหละ <laughs> แต่ถ้าให้ดีคือเจาะปูนหน่อยแล้วกันถ้ามีพื้นปูนนะ ถ้ามีพื้นปูนก็เจาะปูนเลยนะเจาะปูนแล้วก็เอาเข่งนี้ไปวางปัก นะครับนะ เดี๋ยวรากเขาก็เดินไป แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ออกลูกออกจันทร์ให้ท่านแล้วได้ผสมเกสรกันไปลูกสีแดงๆหวานกรอบอร่อยสวยงามเลยท่านผู้ชม นี่ฮะเห็นไหม ผลใหญ่ขนอวบแล้วนะต้นสวยนะนะครับ มีอยู่แค่สองต้นนะครับ รุ่นพิเศษนี่หน่อรุ่นพิเศษ จะขยายมาโตขนาดนี้ นะ ท่านจะได้จะได้เป็นเจ้าของกันไปนะครับนี่ฮะ อ้าวเหลืออย่างนี้เหลืออย่างนี้เหลืออย่างนี้ประมาณนี้ เหลือเท่านี้ประมาณนี้เหลือเท่านี้ประมาณนี้ฉะนั้นท่านเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ แยกมาจากต้นแม่อ่าต้นแม่เขาหกปีแล้วนะ แยกมาอีกสองปีกว่าเลยเนี่ยนะครับนะ นี่ฮะจำกัดพื้นที่หน่อยอยู่ในเข่งฉะนั้นยกเข่งไปปลูกเลยนะท่านผู้ชมนะ ยกเข่งกันไปเลยนะครับ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณกันไหม ที่เที่ยวหลากหลายมากมายของดี ฟังเพลงคลื่นเครงเฮ